เข้มข้นน่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ แพ็คขายได้เลย เก๋ๆ พอเวลาเขาเย็นเนี่ย เขาก็จะเหนียวกว่านี้ หนืดกว่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับสังขยาชาไทย สูตรทำง่าย สูตรนี้คนกินเจ คนกินมังสวิรัติทานได้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรไม่ใส่ไข่ ขั้นตอนง่ายๆ วัตถุดิบน้อยอย่าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานใช้ผงชา สองช้อนโต๊ะนะคะ ทำปริมาณน้อยกินเองไม่ต้องทำเยอะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เทน้ำร้อนใส่ลงไปเลย ตอนนี้ชาของเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะบีบเลย แค่กดตรงนี้น้ำเขาก็จะออกมาเป็นสีของชานะคะ ส่วนผสมของสังขยาชาไทย เริ่มจากกะทิเลย น้ำตาลทรายหวานตามชอบนะคะ เกลือเล็กน้อย แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้ละลายเลยค่ะ คนจนโอเคแล้วนะคะ เราจะเทผงน้ำชาของเราใส่ลงไปเลย ได้แบบนี้แล้ว นำสังขยามาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ ใช้ไม้พายค่อยๆคน ไม่หยุดมือนะคะ เพราะว่าเราจะให้เนื้อของสังขยาเนี่ยเขาเนียนค่ะ แล้วก็ทำให้ไม่ติดกระทะด้วย เพราะเขามีทั้งแป้ง มีทั้งน้ำตาลนะคะ คนจนสังขยาข้น เหนียวงวดแบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอเวลาเขาเย็นเนี่ย เขาก็จะเหนียวกว่านี้ หนืดกว่านี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สังขยาชาไทย ทำกินเองง่ายๆ สูตรนี้ไม่ใส่ไข่ค่ะ สูตรมังสวิรัติ ทานเจก็ทานได้นะคะ ทำง่ายมากๆ นำไปต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ บรรจุใส่กระปุกเล็กๆ แพ็คขายได้เลย เก๋ๆ แบบนี้เลยค่ะ เข้มข้นน่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยมาก หอมชาไทย หวานมันกะทิ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ต่อยอดทำขายได้ด้วย เมนูทำง่ายและอร่อย ฝากกดติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ